ท่าที่สี่สบัดไชยนอกห้าสี่สาม
เดี๋ยวขอใหม่ทีนะครับ
ได้ได้ได้ Edit tape ห้าสี่สาม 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 ห้าสี่สาม
ครับวันนี้มาดูวิธีแก้เตะอีกวิธีหนึ่งนะฮะซึ่งเรียกว่าสบัดไชยนอกนะฮะเราจะใช้บริเวณที่เราเรียกว่าก้นหอยนะฮะบริเวณหลังหมัดนี่นะฮะ ตีเข้าไปบริเวณที่ บริเวณนี้นะฮะหรือว่าตีที่เส้นปัตคาดเขานะฮะตีเพื่อให้เส้นเขาพลิกนะครับเป็นการป้องกันป้องกันเตะอย่างหนึ่งนะครับมามาดูวิธีการนะครับ เขาเตะมานะครับ เขาเตะมาเนี่ยเราใช้มือมือขวานี่นะฮะ เข้ามาเกี่ยว เกี่ยวขาเขาไว้นะฮะแล้วพร้อมกับว่าสะบัดสะบัดมือนะฮะเอาหลังหมัดเนี่ยนะตีอาจจะตีเข้าที่เส้นปัตคาดเขาหรือว่าตีเข้าที่บริเวณ บริเวณน่องเขาเนี่ยนะฮะ ตีนะฮะเพราะท่านบิดลำตัวตี พอตีเสร็จแล้วเราอาจจะติดตามซ้ำเติมได้นะฮะการที่ว่ายัน ขาเข้าไปนะครับนี่ก็เป็นการติดตามซ้ำเติมนะครับ